อยู่บ้านก็ปั้นท้องได้ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับท่าบริหารหรือว่าท่าเล่นเวทในส่วนของหน้าท้องมาให้กับทุกๆคนนะครับ สามารถทำได้ที่บ้าน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอาหลักๆมาให้สามท่าในส่วนของท้องล่างท้องบนและท้องข้าง ว่าแต่จะเป็นยังไงไปตามชมกันได้เลยครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ท่าแรกกันเลยนะครับ ท่าที่เห็นนี้นะครับจะเป็นท่าเล่นส่วนของท้องล่างนะครับ ก็คือจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างสะดือลงไปนิดนึงนั่นเองนะครับ ก็คือจัดท่านอนอยู่กับพื้นนะครับ มีเสื่อโยคะวางด้วยนะครับ จะได้ไม่ปวดหลังนะครับ แล้วก็ยื่นขาออกไปไม่ต้องตรงเป๊ะมากนะครับ งอเข่าเล็กน้อยแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับ ให้มันรู้สึกเหมือนกล้ามเนื้อช่วงท้องล่างเราได้เกร็งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอานิ้วจิ้มลงไปก็จะให้รู้สึกเลยว่ามันแข็งขึ้นเลยนะครับ แบบนี้จะถือว่าเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อท้องล่างได้ดี แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อเซต ทำสักประมาณ สี่ถึงหก เซตได้เลยนะครับ ต่อมาท่าที่สองนะครับ ก็คือจะมาถึงช่วงท้องบนกันบ้างนะครับ ท่าที่ผมทำให้ดูจะชื่อท่าว่า crunch นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราจะบริหารช่วงท้องบนเราทำแบบท่า crunch ก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้อง sit up นะครับ หมายถึงไม่ต้องยกตัวขึ้นมาทั้งตัวแบบนี้นะครับ ยกแค่ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นการเกร็งช่วงท้องบนได้ดี แล้วก็ทำสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อเซต แล้วก็ทำสัก สี่ถึงหก เซตได้เลยนะครับ และท่าสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นการออกกำลังช่วงท้องข้างนั่นเองนะครับ ท่าที่ผมใช้นะครับ ก็คือจะเป็นท่า twist หรือ ก็คือการบิดนั่นเองนะครับ บิด บิดซ้ายบิดขวาเนี่ยนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนมือจะแตะถึงหรือไม่ถึงพื้นก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เอาที่เราถนัดก่อนในช่วงแรกๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสามารถยื่นไปจนถึงพื้นได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อเซต ทำ สี่ถึงหก เซต ต่อการออกกำลังกายครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ
โอเค และนี่ก็คือท่าที่ผมคัดเลือกมาให้นะครับสำหรับการบริหารหรือว่าเป็นการปั้นกล้ามเนื้อในส่วนของหน้าท้องนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีกล้ามท้องที่ชัดเจนมีร่อง สิบเอ็ด ที่เป๊ะปังอย่าลืมนะครับว่าเราต้องออกกำลังกายให้ครบทุกๆส่วน โอเคไหม เพราะนี่แหละครับคือคีย์สำคัญถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายแค่ส่วนหน้าท้องอย่างเดียวแล้วหวังจะมีซิกแพค no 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 และแน่นอนอย่าลืมคุมอาหารให้เหมาะสมในสัดส่วนและปริมาณที่ร่างกายเราต้องการด้วยนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ